วันนี้นะ แม่จะถาม หวยใหญ่ที่จะออกนี่นะหวยออกวันที่ 1นี่นะ ออกตัวอะไรเนาะ แม่อยากซื้อจังเลย เราจะได้
แม่
มีเงินเยอะ
ถ้าหนูเขียนภาษาไทยเสร็จแล้วหนูจะเขียนเลขอยู่ตรงนี้
ๆเขียนเลขอะไรให้
เอ้า เดี๋ยวแม่ก็รู้เอง
เอารู้เอง เอาเขียน บอกไม่ได้เหรอบอกเป็นตัวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หนูบอกเป็นตัวผิด
ต้องเขียนให้เหรอ
หนูต้องเขียน
เอาเหรอ
แล้วก็
ยกผู้หญิง
ไม่ได้เราต้องเอาเหมือนกับไก่แล้วก็ทำแบบนี้กันแล้วถ้าทำแบบนี้กัน แบบนี้ต้องทำแบบนี้ แล้วก็
รชดา
เราใช้ได้เขียนยังไง
รชดาเขียนยังไง ลากขึ้นไปทำเหมือนกอไก่ ลากลงไปยาวๆ แล้วก็หยุดหยัก หยักเดียวพอม้วน เก่งมาก
แล้วก็
ตอประตักตอประตักทำสองหยัก หัวกลมๆลากขึ้นไปทำเหมือนกอไก่ หยักสองหยักตึกตักตึกตัก ม้วน จ้ะ
แล้วก็
ขอฐาน
ถ้าทานอยู่ไหนอ่ะ
เอาเขียนให้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เห็นหน้านี้
เขียนหน้านี้หน้านี้อันนี้เอาไว้เขียนกอไก่เห็นไหม เขียนตัวที่จะออกวันที่ 1เลยนะ เขามาบอกหรือยัง
แล้วก็เขียนกัน
พี่เขามาบอกหรือยัง
ฉันก็ เนี่ย ตรงกัน
เป็นเลขอะไรอ่ะ
ได้3ตัว
สามตัวเลยเหรอ1 2 3นี่นะสามตัวเลยเหรอ
ค่ะ แม่บอกว่าให้เอา3ตัวไงล่ะ
สามตัวก็เอามันจะออกตัวไหนอะเอาตัวที่มันออกสิ เอาใหม่
ก็ อันนี้ก็ออก
ฮะ
อันนี้ก็ออก
อันนี้ก็ออก ออกวันไหนอันนี้น่ะแม่เอาวันที่ 1
เอา ออกวันที่1
ตัวไหน
ตัวนี้ที่มันเขียนว่า
ไม่ใช่ละมั้ง
ใช่
เอาดีๆ
ใช่
ใช่ตัวนี้เหรอ จริงเหรอ เขียนใหม่ก็ได้อะ
เราก่อน
ลองเขียนใหม่เอาแต่ใหม่ ตั้งใจเขียนให้คุณแม่หน่อยค่ะ บอกพี่เอาตัว3ตัวตรงๆนะคะงวดนี้
พี่ค่ะจะใส่
ขอ3ตัวตรงๆจ้า
แต่พี่บอกว่าจะมาตอนมืด
มาตอนมืดไม่ได้ ตอนมืดไม่ได้ เดี๋ยวแม่จะรีบพาหนูกลับแล้ว มันจะมืดแล้วเดี๋ยวยุงมา เดี๋ยวเอายอดมันกลับไปส่งเขาด้วยไป เดี๋ยวแม่จะได้ไปเอายอดมันไปส่งเขาด้วยเนี่ย เอารีบเขียนให้แม่ก่อน
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งอะไร
แล้วก็
ฮะ พูดดังๆ
หนึ่งแล้วก็ศูนย์
1แล้วก็0ใช่เหรอ วันนี้เหรอคะ
วันนี้ แล้วก็วันที่ 1ด้วย
วันนี้แล้วก็วันที่1 1แล้วก็0เหรอคะ ใครบอก อันนี้นะใครพี่อะไรเป็นคนบอก
พี่นะคะ
พี่นางฟ้าเป็นคนบอก
พี่นางฟ้าอีกแล้ว
นางฟ้าอีกแล้ว ถูกไหม ถูกเหรอ ถูก ถูกจริงๆนะ
ค่ะ
โอเคก่อน
โอเค ติ้ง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 
1แล้วก็0ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ถ้าถูกจริงๆนะแม่ขอบคุณพี่นางฟ้านะคะ พี่นางฟ้าให้ถูกจริงไหมเนาะ
ไม่ถูกจริง
ให้ถูกจริง โอเค ถ้าถูกจริงเดี๋ยวแม่กลับมาเลี้ยงพี่นางฟ้านะคะ
นี่ฉันก็ เตรียมตัวก่อน
เดี๋ยวแม่ไปดูเห็ดก่อนเผื่อมีเห็ด
ท้าทาย